สวัสดีค่ะ ถ้านึกบ่ออกว่าสิกินอิหยังดี มาชมบ้านพิม Story กันเลยค่ะ คลิปนี้นำเสนออีกหนึ่งเมนูแซ่บยอดฮิตทางอีสานบ้านเฮาค่ะพี่น้อง นั่นก็คือไก่ใต้น้ำนั่นเองค่ะ ไก่ใต้น้ำในคลิปนี้มีสองแบบสองสไตล์ค่ะพี่น้อง สิว่าสองแบบก็บ่แม่นเนาะค่ะเนาะ ต้องบอกว่าเป็นอาหารที่คล้ายกันค่ะ จานแรกนี่เป็นไก่ใต้น้ำค่ะพี่น้อง นุ่มนุ่มค่ะพี่น้อง เปื่อยนุ่มดีนะคะ อันนี้ยำได้ฮอดกระดูกค่ะพี่น้อง บ่แม่นเว้าโพดนะคะ เปื่อยนุ่มดีแล้วก็แซ่บนัวขนาดเลยนะคะ ส่วนจานที่สองเป็นอุ๊ไก่ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็แซ่บคือกันนะคะ แต่ว่าความนุ่มความเปื่อยจะบ่สู้จานแรกนะคะพี่น้อง อันนี้เป็นแบบอุ๊ไก่ อุ๊ไก่เหนียวใส่หม้อนะคะพี่น้อง อุ๊ใส่หม้อใส่กะเพราแล้วก็ใบโหระพานะคะ แต่ว่าความแซ่บก็อยู่ตรงที่พวงไข่เน้นๆเลยค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันก็เป็นไก่เหนียวเนาะค่ะเนาะ มันก็มีความมันหลายจักหน่อยค่ะ แล้วก็พอดีอันนี้ก็อุ๊แบบบ่ทันได้เปื่อยดีคักนำค่ะพี่น้อง คือบ่เปื่อยนุ่มสู้ไก่ใต้น้ำจานแรกนะคะ แต่ก็แซ่บคือกันค่ะพี่น้องนะคะ เพราะว่ารสชาติเข้มข้นนะคะ เผ็ดสะเดิดแซ่บนัวค่ะพี่น้อง แต่ว่าจานนี้นะคะ ไก่ใต้น้ำนี่ก็คือแบบว่าเปื่อยนุ่มดีขนาดค่ะพี่น้อง มามาเด้อค่ะพี่น้อง พายกระติบข้าว ข้าวเหนียวฮ้อนๆ มากินกับไก่ใต้น้ำนุ่มๆ เปื่อยๆ แซ่บนัวนำกันค่ะพี่น้อง แล้วก็ยังมีอุ๊ไก่พวงไข่เน้นๆ อีกค่ะพี่น้อง มากินข้าวแซ่บๆ นำกันเด้อค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับเมนูแซ่บๆ ค่ะ ถ้ามักคลิปนี้พิมพ์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ทางช่องแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ